อุ้ยสองตีอุ้ยสามตีอุ้ยสี่โอ้โห
พอพอเอาโซนไหนเอาโซนไหนเอาโซนไหนอย่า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 
ส่วนส่วนติ๊กสามเลยพี่
โซนนี้ฟรีให้โซนโซนปักส้มได้นะ
ตะโกนตะกากอย่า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 ตื่นเต้นอย่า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 ตื่นเต้น
เนี่ยตื่นเต้น
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
กับเพื่อน
ไม่มีใครตื่นเต้นไม่มีใคร
พี่
ไม่มีใครตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นสื่อสาร
ตื่นเต้นไม่มีใครตื่นเต้นไม่มีไม่มีไม่มี
สมาธิสมาธิโฟกัสไหน อย่าตื่นเต้นนะ
อุ้ยบ้อง
ใครมาวะอ๋อเพื่อน
ไม่เล่นเหี้ยเลยแล้วกูเนี่ย
ปังปังปังอุ้ยเราไม่ให้อะไรเลยเหรอใจร้ายเกิน
อ๋อนี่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  เฮ้ยเอา
ใจร้าย
อยู่นี่พี่
นี่ไปเหรอแล้วปัง
เกิน
เออ
เอ้า
เออ
ไอ้นนท์
บ้องมีบ้อง บ้อง
น้องหนึ่งโอ้ซามน้องกูไปเลยโทษทีไม่ได้คุยปะ
ตัวสวยพี่เลย
ระเบิดมาข้างหน้าพี่
ใครไม่เดินข้างหลังวะ
เหลือหนึ่งตัวนี้
สวยพี่สวย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ปังพี่ขอกระสุนเลยเดี๋ย
สีทองสีเขียวสีอะไร
เฮ้ย ส่วนทองส่วนทอง
เงินทอง
ทิ้งไปแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะข้างหลังปะเดี๋ยววิ่งกลับไปกระสุน
จะไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ยังเบลลี่อยู่ขวามือพี่
โอเคอุ้ยหน้าปืนใหม่หน้าปืนใหม่เหลือนะใครเอาเปล่า
เอ๊ะ
เฮ้ย
ได้ปะพี่ดิจิตอลว่ะดิจิตอลมันได้
ฮะ เฮ้ยใคร ใครมีสไลด์ปะวะเฮียมาล้างตากูทีดิ
เอาดูพี่เอาก็ได้พี่
ขวาแล้วซ้ายโอ้ยเยอะนะขวาแล้วซ้ายเลยมีหมดเลยซ้ายอยู่ตรงนี้
ระวังขวา
เอาละเอาละ
ขวาตรงนี้อีกด้วยนะส่วนกราฟผมอะส่วนกราฟสาม
อ่ะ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 เอาไปอ่ะให้หมดเลยให้หมดตัวเลยอ่ะเอาไปเอาไป
โอเคโอเคโอ้ขอบคุณครับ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 สุดยอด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  ของเยอะ
แล้วไปแบกจะขบแปดมา
ยอดสุดยอดสุดยอดเอ้ยเราเราเรา
พี่พี่
เข้าได้ฝั่งขวาปะ
ครับผม
ว่าไงนั่น
เข้าเข้าได้พี่ฝั่งขวาเข้าได้
เขียวมีเลย
เออ
ไม่มีคนพี่เปลี่ยนหมวกเข้าได้พี่หมวกสอง จัดไป
อันนี้ตัวนึง อุ้ยเกือบน็อกทิกซี่เจ็บ
พี่ลองแบบกระโดดหมุนตัวทีนึงแล้วยิงได้ไหม
ไอ้ที่ถ้าเป็นวอลซีก็ได้อยู่นะเกมนี้แม่งได้เหรอวะ
ได้ เมาเมาส์เร็วไงเราต้อง น็อกน็อก
เฮียกูเกือบน็อกไอสัตว์
เดินเลย
เฮีย
ตามไม่ทัน
เฮียปืนโคตรเด้าโคตรเด้งเลยไอสัตว์
ตามไม่ทัน
เอออะไร
ไม่เป็นไรเล่นเล่นของตัวเองเลย
อะไรสนุกสนุกหลังเอพีซีเนี่ยตามมา
ไปเลย
ว้า
ไป
ไม่น่าชิดใกล้ตัวหนึ่งนะพี่เมื่อกี้ในปืนมันโผล่
เออเฮ้ย
ตัวเนี้ย
อุ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
น็อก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 
โหโอ้โหหัวสะบัดคัดเกียร์สี่เหลืออีกตัวนึง
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
เฮ้ย เอ้ยแลนตามมา
เดินแรงนะ
เราเดินฝั่ง
ฟังเดิน
เดิน
ขวากัน
แรงนะ
เลยเดินเลยเดินเลยเดินเลยอย่าไปกลัวไม่มีใครตายทั้งนั้นแหละไป
ฟังเดินแรงนะ
ปั๊มยาแป๊บตามตามไปเทกันหน่อยตามไปเทกันหน่อยพี่ปั๊มยาแป๊บ
ไป ไปเลย
โอ๊ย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 
กูโซนไปกูโซนไป
โอ๊ยกี่นัดอะไรมันขึ้นอ่ะ
ครับ
อันนี้ของ
ผมวิ่งหมด
ดีได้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 
ขึ้น แล้ว
ไม่ไป
โอ้ยอยู่
ปืนยิง
เอาออก
โอยู่
ค้างไปเลย
สวยมากครับสวยมากครับ ค่อยๆรีนะ
อื้อหือ กุมขมับเลย
น่าต้องเล่น ต้องเล่นลูกเขียวกันวะลูกทองไม่ไหววะ ปืนแม่งแรงไป
ผมเห็นปีนปืนมันไม่ดีดเลยพี่พี่กดยิงเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวดีมาก
อยากฝึก
ของพี่ ตามฝั่งขวาพี่ไม่ได้พี่รออยู่น้องๆไม่ต้องห่วง พี่จะเล่นรอ timing ทุกคนนะเราจะ
ที่สิบที่สอง
เราจะ สู้ด้วยกัน
ได้ครับ
ตายด้วยกัน
ได้ครับ bro
อยู่ในบ้านขวานี้ประมาณสิบสิบห้าตัว
เอ่อคนเลยพี่
อ๋อโทษทีหนูอะวิ่งอยู่ข้างในท่อตามมาหน่อยมาทุกคนมาเร็ว
ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
มาเร็ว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 วิ่งมาวิ่งมา
ตามหน่อย
มาแล้วมาปังในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอีกสี่อีกสี่ เสื้อแดงเสื้อแดง
ไม่ปังเมาส์ดูหลอนๆวะ
เดี๋ยวให้หนึ่งสองสามไฟเด
อยู่ข้างนอกมีตัวหนึ่งนะพี่ขวา
ปังวิ่งขวานะ
ทำงานเนาะ
เลยครับ มีตัวอยู่ข้างในมีตัวข้างในหนมหนมจ้าหนมจ้าข้างใน
ร้อย เดินไปน้อง สวยครับผมหยองหมด
ตายวู้ฮู
เหลืออีกที่หนึ่ง้พี่อยู่ตรงโซนเนี้ย
เย้
โซนมาร์คสาม สุดท้ายแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากตัวนึงปั๊มยาก่อนถอย
หลังเข้า
โอเค save ปั๊มยาแป๊บ ทุกคนโฮก่อนนะอย่าเพิ่งไปชาร์จใครนะปั๊มยาแป๊บ ขอเวลาชั่วโมงนึงไม่เกินปั๊มยาก่อน
โอ้โหเกมน่าจะปิดพอดีอะ
อ๋อโทษที
มันเท่ช่วยด้วย
ใจจะขาดว่ะ
เฮ้ยเรากลับไปทางเดิมปะนี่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 เรากลับอย่างนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าว่ะไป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 
ได้ไปไป
มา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 
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ เราเราเราวิ่งพร้อมกัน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 
ใจเย็นๆเขาแค่ยิงปืนเขาไม่ได้
วิ่งพร้อมกันไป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 อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น ระวังคนด้วยระวังคนด้วยระวังขวาระวังขวาว้าว้าว้า
ไม่มีใครตื่นเต้นเลยพี่
เจ็บดิเฮียเจ็บดีสัตว์เจ็บดีสัตว์เอาเบลอเบลอเฮียเบลอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ส่วนนั้นพี่
ตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
พร้อมยา
โอ้
จะน็อกจะน็อกมันจะน็อก
โอ้โอ้มาหรือเรา
ฟังถือ ดี บี เอส อะดิ
เฮียมาหรือเรา
ไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องกลัวตายเริ่มใหม่
อ่ะพี่มาแล้ว ระวังมาชิดนะ
เลิฟ
มันอยู่โซนตรงข้ามมาเลยอะไรเงี้ย
ใช่พี่เหลือตี้เดียวครับที่ท้ายแล้ว
โอ้เนี่ย อืม ค่อยๆหาตัวมันเรื่อยๆเราไม่รีบเราไม่เร่ง
โอ้โหนี่ขนาดไม่รีบมะเนี่ย
อ๋อโทษที
ไปพี่ข้ามไปเลยอย่าไปกลัว
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้แบบส่งติงพังกันเลยอะ
เออ ธรรมดาวิ่งซ้ายไปโอ้ โอเค
นะโม
โอเครอด
เหมือนไม่เหมือนไม่เล่นเกมอะเหมือนมาดูรถไฟอะตอนเนี้ย
ไปซ้ายสุดไปซ้ายสุดไปต่อไปต่อไปต่อ วิ่งวิ่ง
เรา
ไปแล้ว
วิ่ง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 ิวิ่ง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 
ว่งแบบ ตามติดจุด
เราตามหัวขบวนไปเลยเร็ว
ข้ามข้ามต่ออู้
ตามตูดติด <laughs> แต่บอกวิ่งท้ายขบวนเองก็ได้วะ
โอเค เฮ้ยบ้านซ้ายมีคนอีกสี่
ว้าย
วัดอยู่วัดอยู่วัดอยู่
ไม่มีปืนไกลไม่มีปืนไกลไม่
ระวังขวาระวังขวา
หนอกดิข้ามซ้ายเอาแม่งเลยสมมติ
เอาซ้ายไปเอาซ้ายไปเอาซ้าย
โอ้ยโอ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่
เดินเลยเดินเลย
อุ้ย
เออ
มันอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
เฮียตาย ตายแล้วตายหมดแล้ว
ตายหมด
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ my god
ยิงคนเดียวแล้วไม่ก็แบ่งคนอื่นแล้ว
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เหนื่อยวะ
นี่แหละวิถีเมาส์
เออนะ
ฟังเหนื่อย
ใหม่เมาส์
เนี่ยทำไมเล่น
วะ
เมาส์ไว
เกม PUBG เหนื่อยวะ
ไม่
อื
ไม่ได้ไม่ได้
มเก็บของกัน
นี่ขนาดปังไม่ได้พูดอะไรเลยนะปังไม่ได้ยินแต่ปังยังเหนื่อยเลยอะ
ก็เห็นเล่น
โอ้โทษที จังหวะมันมาพอดีเลย ของมันซิ่งอะดิน้อง เฮ้ยปังปังรุ่นเพื่อนหรือรุ่นน้องวะ กูก็เรียกเลย
รุ่นน้องพี่
รุ่นน้องวะพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคเก็บเลย
ในนี้น่าจะพี่แล้วแหละที่สุดอะ
อ๋อ เฮียอย่ามาบอกว่ากูแก่เออสิบสามสิบสามแค่นั้นขอเป็นเด็กขอเป็นเด็กได้ไหม
สิบสี่เอง
ไม่ทันละ
ได้หรือเปล่าว้าโซแซด
ขอสาม
ไปเอารถดีกว่า
ผมไม่อยากเสียงดังที่หายไปเสียงดังไม่ได้วะ
อ่ะนอนมีคนนอนใช่ไหม
ฉันเริ่มต้น
แต่ลูกสาวนอน
อ่า ได้
พวกกดออกเกมกันหมดแล้วมั้ง
อืม เอ็ม เค ดีกว่า เก็บของก่อนเอ้ยออกไปไหนเหรอ
ก็เห็นชื่อพี่ก็กดออกเกมไปหมดแล้วมั้งอะ
เกิน
เออใช่
เห็นคนนี้นั่นอดีตขี่ม้ามาไม่คึกที่หายเลยเออบอก
เกิน <laughs> ธรรมดาเนาะ
น่าจะโดนมาหลายตัว
โอ้ธรรมดา ของแบบนี้เอาให้พิมพ์
เดินไปปุ๊บเจอป่าดข้างหน้าพับ
คือปังปังปัง ไม่มีอะไร
เอ้ยพัดเอ็ดหน่อยดิ อ่ะเอ้ยเรา รถร้อยอยู่ไหนวะเยี่ยมเมืองเนี้ย
นี่นี่พี่เดี๋ยวผมมาให้ ตรงติ๊กสามครับ
โอเคไปท่านเดินทาง go
ไป Let's go โบโบ
เอาน้ำก่อน น้องไบรท์สวัสดีครับ
เออ
มี
เอ้ยน้ำปังมี
มีใคร
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
ไม่มีแล้วอ่ะ
อะไรขาดเดี๋ยวน้ำเหรอ
ใช่ค่ะครับ
อันนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะดับละ
เสียงเป็นอะไรวะน่ะ
ไป
สั่งเสียงปกตินะ
บู
<laughs>
ลองลองเสียงแบบนี้ดูไหมล่ะ
ลองดิบัง
เอาจริงเหรอ
ลองดิ
นี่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 
เออลองดู
เอาจริงเหรอ
อ่ารถอยู่นี่เหรอโทษที
ลองดู
วิ่งเลยรถ
คือไม่ energy ปังอะหมดตั้งแต่ยืนรอหน้าล็อบบี้อ่ะ
อุ้ย
<laughs> อุ้ย
อุ้ยเอา ไปเลยไปเลยไม่มีอะไรเกิด
โอ้
จำเลย
ขึ้น
ไม่
วันนี้
โอเคโอเคโอเคเหยียบตีนทักทายเหยียบตีเหยียบตีนทักทายกันเล็กน้อย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็
ไปกันต่อ
พี่กินเขาเขากำลังลองเมาส์เมาส์ไวอยู่ไงก็เลยต้องรอ
อาจารมอนายมอไซค์แต่
เออเออ
ก่อน
อ๋อ
มาเล่น
โอเคลองเมาส์ไวหยุด
แล้วเห็นแบบ
ใช่ใช่
ไม่ได้
ใช่
ใช่
เบรกไม่เบรก
กำลัง test
เข้า
ไม่อยู่
อยู่กำลังซิ่งกำลังซิ่ง
คอ วันวัน วันวันเห็นแต่เล่นอะไรนะวาโลแล้วก็หายไปเลย
เออธรรมดาน้อง นี่เพิ่งกลับหาทีม
เขาบอกว่าวาโลเกมกากไม่ใช่หรอ
ไม่ในเกมกากอย่าพูดพูดดีๆเกมหมาโอ้ยพี่ไม่มีทรงสาวอ่ะพี่ติดสาวสาวสาวพี่อยู่บ้านนี่น้อง
ไปติดสาวอาโลอ่ะพี่
พี่ไม่มีสาวพี่มีแต่เด็ก
เอ้ยสาวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแต่พี่ติด
ตะกุตะกะนะเราเนี่ย
พี่ติดสาวอยู่คนหนึ่งอันนี้ติดจริง
นี่ คนไหน
แฟนเพื่อนพี่แฟนเพื่อนพี่อะดิ
งอมแงมเลยไหม
ชื่ออะไรพี่
ไอโบย
อ๋อ
เคยดูคลิปขโมยแฟนไหมหนึ่งวันอะ เคยเห็นไหมไอ้เหี้ยแทนเอ็กอะอืมช่วงนี้พี่ว่าพี่จะขโมยตัวแฟนไปหน่อยละไอ้เหี้ยเอามาเล่นเกมทุกคืน
<chuckles> ต้องลองแล้ว ต้องลองว่ะพี่
ไอ้สัตว์
ต้อง
เออ
มีคนแค้นอ่ะแค้นแบบเม้มฝังใจอ่ะ
ลองแล้วผมจะนั่งดูทั้งคืนเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมันมันเออไอ้ไอ้คำว่าต้องลองคือมันเป็นบริบทของเราไงแต่ไอ้เหี้ยแทนบอกกูไม่ลองกูทำเลย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันได้พี่แข่งด้วยไอ้เหี้ย ห่วย
เลือด
แล้วทำ
ขโมยเมียกูหายไปเลยวันหนึ่ง
แกโดนมัน
ดีนะยังเอามาส่งนะพี่ยา
เออไอ้เหี้ยมันเอาไปเลยดิไอ้เหี้ยกูก็จะคลองใจอยู่ไอ้สัตว์เพื่อนกูไอ้เหี้ย เปิดหน้ามาปุ๊บโหเห็นหน้าแม่งคนแรกกูหายเลยจากที่กูกำลังตึงๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแทนไอ้สัตว์
เปิด
<chuckles>
ไอ้เหี้ย ว่าจะโกรธไอ้เหี้ยเปิดหน้ามาไอ้เหี้ยยิ้มใส่กูเลยไอ้เหี้ยโกรธไม่ลงเลยไอ้สัตว์
แกดื่มแกน่าจะดื่มแล้วแบบคิดได้ปุ๊บทำเลยนะ
เออ
น่าจะแบบไอ้อะไรนะรี เสือเข้า ควบน้องพุม
ดิ สู้
ได้ยินเสียงป๊อกแล้วก็อื้อหือมาละ
ดังป๊อกเหรอ
ใช่พี่ดังป๊อกเลย
<laughs> พี่ยิงผมอ๋อใช่เหรอจีจีครับ
แต่ไม่รู้
<laughs> โทษที ลดเสียงแทบไม่ทันโหปาร์ตี้นี้เสียงดังอะดิคือไม่รู้เป็นอะไรชอบเล่นเกมเสียงดังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปัง ไมค์แตก ลำโพงแตก
ขนมเนี่ยแล้วก็ไอ้
ต้องดอกเสียง
ตี้นี้ลำโพงแตก
นอนแล้วก็ไอ้นอนแล้วก็แรมเนี่ยมันชอบแบบเสียงดังกันเนี่ยผมเป็นคนเสียงไม่ดังไงมันเล่นเกมก็เป็นคนเล่นแบบพูดน้อยด้วยไม่ค่อยพูดเยอะเล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนพูดน้อยมากอะ
ใช่พี่ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่เข้าใจว่าแต่ละคนเป็นอะไรกันชอบเล่นแล้วก็ชอบพูดเสียงดังแล้วก็พูดเยอะพูดไม่มีช่องไฟให้คนอื่นเขาพูดไม่รู้จะพูดทำไมนักหนางงเหมือนกัน
ใช่
เนาะ
ใช่พี่
เนาะ
แต่พี่แต่พี่พูดไม่หยุดเลยนะพี่ตอนนั้น
ยังยัง
อ๋ออ๋อโทษทีเฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอวะเฮ้ย
ไม่มีเสียงด้วย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครกดไว้เฮีย <laughs> ว่าป่านไหนอะ
ก็อยากจะ ก็อยากจะตบมุกให้อยู่หรอกแต่ว่า
เออไม่ไม่มีช่องไฟอะ
ใช่ เพราะว่าปังพูดมากแล้วแม่งเจอคนพูดมากกว่าปังอีก
ตอนนี้ไม่อยากมีลูกกับมีแฟนข้างๆอ่า
เออ เฮีย เฮ้ยแท็กซี่ใช่ป่าวะคน
อึดอัด หายใจไม่ทัน
เฮ้ยรถมา
อุ๊ย รถมา
รอรออ๋อยิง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 
เจ็บมาก
รถยางแตก
อยากแตกอยากแตก ไม่แตก
ไม่โดนวะ
เฮ้ยมันดูไม่เยอะนะที่แม่งมา
ใช่ไปดิไปดิพี่
มามามามันดูไม่เยอะเว้ย
เอาเลยพี่
ตำรวจอยู่นี่
เห็นประมาณสองสองสามล้านตัวไม่เกินนี้ ไอ
มันคนหรืออะไรวะนะ
โอเค อ๋อใส่กิฟพิษด้วยกู
แล้วสรุป
นี่กระแพง
โอ๊ย โอ๊ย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 
กระแพงนี้กระแพงนี้กระแพงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเยอะแล้วไอ้เหี้ย เอาตัวหน้าเอาตัวหน้าเอาตัวหน้าตัวหลังช่างมัน
เจ็บเจ็บเจ็บหัวแตกหัวแตก
มาแล้วนะเดินนะ
ขอปั๊มยานะอุ๊ย
เพื่อนน็อกหนึ่งพี่ ไกลยิงมาพี่ เอียงคอไหมพี่ อยู่ข้างในครับ
ปั๊มยาพี่ มาร์คส้มเลยเป๊ะ
ระเบิดนะข้างหน้าตรงรถเลยระเบิด
ไม่ละ
สวย
ไอโซนปะ
ใต้โซน
ไม่ทัน
ลาเธอได้จากที ลา ก่อนขอให้โชคดี มาด้วยกันสามกับคนเดียวทำไมวะ
ไม่ได้สู้เลยครับรถเจอ
กระสุนนี่ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยกูเล่นมันมือใช่ป่ะเลยกู
เนี่ยแล้วก็มันมือเลยเรานั่นก็มันมือเหมือนกัน
อืม เออไอคนกดก็กดยับเลย
ก็คือตอนนี้ไม่ได้จับปืนแล้วอ่ะ
ธรรมดา <laughs>
เออไหนปาบอกว่ามีเรื่องเล่าให้พี่กินฟังอะ
อ๋อโอ้โหเรื่องนี้พี่เคยฟังเรื่องดีมากเลยน้อง
ยัง
อ๋อโทษที
เขียวแบกนะ
โทษทีโทษทีโทษที ไปอื
ไม่ได้ทำอะไรตอนนี้นั่งหัวเราะอย่างเดียวขอนั่งหัวเราะสักเกมสองเกมก่อนพี่
อ ไอ้เหี้ย
จริงๆนะปังรู้สึกปังเหนื่อยเหนื่อย
กิน
ก็เดินตามนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
<laughs> สิ่งกันต่อไป ขออนุญาตซิ่งครับเงี้ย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 ไอ้ตรงนี้ข้ามได้ป่าวะ น้ำนี่น้ำนี่เออทิกสี่ทิกสี่ ไปดีกว่ารถกูแรงพอปะเนี่ยเฮีย
น่าจะลง
แรงตั้งแต่คนอ่ะจริง
หิน
เออคนน่าจะแรงกว่ารถในตอนเนี้ยเดี๋ยว
รถไม่ต้อง
test ดิ ปึ๊บเช็คเนินก่อน
ไอ้บูทบูทบูทเครื่องเลยดิบูทเครื่อง
โอเค
จบตรงนี้ ได้พี่ได้
มันเล่นโหลดไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ได้พี่ ได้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 
รอด โอ้เหนื่อยวะ อ้าว
อ้าว
โอเค
<laughs> แล้วพี่
นิ้วหลุดนิ้วหลุดนิ้วหลุด <laughs> เหนื่อยไปหน่อยนิ้วหลุด
ขอบคุณหมอเจ๊ส้มจากคุณพี่ครับ แล้วก็ไอศกรีมห้าอันแล้ว
อืม
นี่มีรถซ้ายมือนะพี่
นะ
โอเค
ขึ้นเขาไปเมื่อกี้เนี่ย
อย่าอย่าอย่า เฮ้ยใครอะ
ใจเย็น
ตัวละสามเม็ดเอาแบบหก
เพี้ย
โอ้
เม็ด
อุ้ย
โหสี่ตัว
เพี้ย
เอ็ม
ครบ
เขาไม่เขากำลัง
ซีเลย
ให้
จะไปเซ็ตหยอใครหรือเปล่า
ให้ให้ให้ยิงแค่สิบสองเม็ดตัวละสามนัด
เดี๋ยวนะ เขาที่สี่ไม่มีคนอุ้ยสวยสวยสวยเรามีที่หนีเรามีที่หนี ทางหนีที่ไล่หนึ่งสองโอ้สามร้อยเมตรก็พอแล้ว
พี่ไปใกล้ๆมันได้นะ
นี่นี่นี่
มันไม่รู้พี่หรอก
นอนยิงเลยนอนยิงเลย
วงมานะพี่
นี่
เฮ้ยมันยิง
ขอ
วงสี่นะ
กันอยู่ปุ๊บ
ขอตัวละสามเม็ดอ่ะ
อ้าววงมา
วงสี่นะพี่
ไปดีกว่า
ไปเอามันพี่มันน็อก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 
ไปตีกันแล้ว
เซตจอนพี่
สี่ห่อสองห่อใส่ไข่
อุ๊ย อ๋อคุณตี้คุณตี้พี่
สิบพอยละ เช็คก่อนมันเห็นกูป่าวะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมันหลับตาอยู่
แค
ไอ้พวกนี้มัน่
โอ๊ย
ประสาทสัมผัสมันเยอะ
เปลี่ยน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 แผนไม่สวยละไม่สวยละ
รู้สึกมันจะเป็น airdrop ขวามือ
กินติไม่หายเหนื่อยใช่ปังแบบ
เออ เนี่ยเปลี่ยนละ
ไม่รู้ทำไมหนูย่างอยู่เฉยหนูก็หอบได้
เฮ้ยไม่เหนื่อยน้องเล่นเกมสนุก
เออ
เออ
ไม่มีใครเหนื่อยหรอกเราแค่ตอนนี้เรากำลังปรับตัวอยู่
เหรอ
<laughs>
Energy Energy
อืม
อย่าออมอย่าออม
อ๋อ
เนื้อ
เอาหมูได้ไหมไม่กินเนื้อ
อ๋อ
อันนี้
อุ้ย กินผักแทนดีกว่าพี่ช่วงนี้
อ้าวทัดภูมิ
เออกินผักจริง กินเจอยู่ช่วงนี้
ที่พี่เบียร์เหรอ
อุ้ยแกอย่ายิงเราสิ
อามอเจียงกอยหรือไม่หลอกเลี้ยว
มวยจริงเยียว
อยู่บนเขามีเมื่อกี้ขวามือ ส่วนนี้นะ
สไลด์อยู่ใช่ หาทางรีเทียงทางหนีที่ไล่ให้เราก่อนตอนนี้ไอ้เหี้ยเนินข้างใต้เนี่ยเล่นได้อยู่แล้วเนินขวานี่ก็เล่นได้ โอเค
เกมหน้าแบบพี่เคนโชว์เลยครับ
แม่งด้วยนะครับ
ตอนเนี้ยปังแบบ คือ
เดี๋ยวเราก็
หนูจะถอดหัวใจออกมาจากห้องไอซียูก่อนนะตอนเนี้ย
เอ้ยมีคนอยู่ขวานะพี่ มันยิงมันยิง
จะตัดต่อแล้วโอเคครับคุณพี
อ้าวโหยบนขวาปั๊บ
นี่ปังก็เพิ่งกลับมาเล่นจากสามอาทิตย์เหมือนกัน
จูบนขวาไปแล้วครับ ปู ว้าย
ไม่รู้ว่าบ้านหรือเขานะพี่ยิงพี่มาเมื่อกี้นะ
เออน่าน่า
เขา
เขาไม่ใช่เรา
อุ้ย เขา
นี่เหรออันนี้ปะ
ไม่รัก
น่าจะ
มันเหลือสิบสามคนแล้วอ่ะ
พี่เคไม้เอ๊ะขี่ไม้อะไรล่ะพี่เคไม้หมดเลยสิบสามตัวสิบสองตัว
โอ้โหเฮียกูเปิดอ๋ออยู่บ้านอยู่บ้านนี่นี่นี่โผล่มาอยู่สองตัวเนี่ยขอบบ้าน
จัดไปแฟนแมนยูอย่าไปหยอง
ปึ๊บ โอ้โหอีเคยังไปต่อได้อีก วนไปเรื่อยวนไปเรื่อย
รถพี่ชุดเดียวนะ
รถพี่แต่งเหล็กมา
มันไม่
โอเค เช็คบ้านให้ชัวร์ก่อน ทำไมเสียงอ๋อโอเคว่าอยู่มันใกล้แถวอะ เฮ้ย เกือบแล้วมึงเฮ้ยสัตว์ ไปสามนัดอีเหี้ย เนินติ๊กสี่ยังอยู่ในวง บ้านขวานี้อยู่นอกวงอยู่ที่เล่นก่อน ว้าย เราละนายโอ้ตรงนี้ก็มีคนว่ะไอ้เหี้ยฝั่งนี้ค่อนข้างแน่นว่ะ เหี้ยเดี๋ยวกูจะต้องวนกลับไปวะ
แน่นจัดเลยพี่ฝั่งโซนโซนโซนเนี้ยฝั่งเนี้ย
เออไอ้สัตว์มีคนเบิร์ดเลยอ่ะเหี้ยตรงนี้ไอ้เหี้ยนี่นั่งเล่นตัวเดียวแน่เลยวะ หรือถ้าเปิดถ้าเปิดเนาะ
เอามันพี่ มันเจ็บแล้ว
พี่ยิงมันอย่างเงี้ยแล้วมันจะตอบพี่ไหมเนี่ย
เออ
อุ้ย เหมือนมันรู้อะ
เฮ้ยสองตัวแล้ววะ
เออ
เฮ้ยอย่างงี้ก็ไปจอดเนินตูดมันแล้วก็กดดากมันดิวะไอ้เหี้ยอันเงี้ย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 สี่คอสองคอใส่ข้าวไอ้สัตว์ทำยานาแบบ
เฟรดหยอน
Morning here Sunday สวัสดีครับ โตชิสวัสดีครับว้าว เอาละ ว้าย
อุ้ย
เอามีระเบิดดักเออรู้เยอะ แต่รู้ไหมพอ
เหี้ยแต่คนอยู่บ้านก็มี not good ว่ะ ไม่ค่อยดีเลยว่ะ อืม
เอ้ยแต่ปั๊มปั๊มเป็นเงียบๆนะพี่ปั๊มอะ
อืมแม่งมีรถจอดอะไม่รู้มีคนเปล่าเดี๋ยววนก่อนอันนี้ไม่ค่อย work ว่ะ
อาจจะถิ่มก็ได้
เออเนี่ยเนี่ยปั๊มยังอยู่ กลับไปที่เดิมใหม่ไม่รีบ
มีหลังเขาปั๊มอีกแล้ว
ห้ามรีบห้ามรีบ หน่วง timing ให้มากที่สุด เนินหน้ากูเนี่ยมันเล่นไม่ได้ตรงเนี้ยมันเล่นไม่ได้ มันอันตรายเกินไป
อันตราย
เอออันตรายรออยู่ทุกที่เอ้ มีเกาะตัวใหม่เอาวะ ว้า
มา
เหมือนรู้ไอ้เฮียเปิดปอว่าไอ้สัตว์ เหมือนคนวิ่งอยู่ตรงนี้เลยวะ
ถ้าจะมีหินซ้ายตรงเนี้ยเล่นได้นะพี่ ได้ได้
ขออนุญาตจ้า
หลุมนี้อร่อยกว่าเยอะ
อืม
เอ้า
น่า
โอ้
กดได้ไงวะ
โอ้โอ้มีสองตัวแล้วเนี่ย
เหมือนมันหลอกพี่ให้แบบว่าให้พี่แบบยิงเจ็บๆแล้วไปเอามัน
เออ มันมีสองตัวไหม เสื้อผูกับเสื้อแดงต้องรอแม่งก่อน
แต่มันล็อกขาดอะนะ
จะเปิดน็อกได้เอาแน่นอนบอกแค่นี้ อย่าน็อกก็พอ
หมายถึงมัน
รู้แล้วเราไม่น็อกเราตายเลย
เรา
<laughs>
ไม่มีใครรอชุบแล้วตอนนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยนกนะ
โอ้โอ้
อุ๊ยนะ
หัวเมมเมมอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหหัวสะบัดคัดเกียร์เสียไอสัตว์หัวคนนะไม่ใช่หัวเกียร์เฮียโยกซ้ายไอสัตว์
ไม่ใช่เกียร์ก็โยกได้พี่เมื่อกี้
ไปนอนต่อแล้วโอเคครับ
เออ
อ้าว
พี่ถอดหมวกให้มันยิงเลย
เฮียเฮ้ยมันคือเอ้ยมันถึงนะมันหลังคาปะเนี่ยใช่ปะ
ปากกามาสายใจ
น่าจะใช่
แน่แน่แน่
ฝั่งซ้ายก็กด
อยากรู้อยากเห็น
เฮียยากเหรอปะงานนี้ บังคับตีวะ
เดี๋ยว
บังคับตีแล้ววะ
ลองขึ้นไปดูเปิดมันสักสองสามนัดเนี่ยนะพี่
เออ
ว้าวว้าว
โอ้ยหิมให้กูคมอย่างไว้สัตว์ มาน็อกดิน็อกดิน็อกดิกูลองน็อกดิกูจะได้เอาเนี่ย สมมติรอไว้เลยเฮ้ยสายมา
ขวาเหนือก้อนหินข้างหน้า
โอ้โห
โดนยิงนัดเดียวมันหลบเลยอะ
เออวงบีบไปด้วย
อารมณ์แบบ
ไม่น็อกแน่
ถึงจัด
ไม่น็อกแน่ ประมาณนั้นนะคือกูไม่น็อกแน่
รถถึงขีดแดงแล้ว
ก้อนหินที่เดิม ได้อยู่ได้อีกสักพักอยู่ เลย
ไม่รู้ว่าตี้มันโดนหรือเปล่านะพี่ตัวอยู่บ้าน
ไม่รู้ต้องระเบิดดูก่อน
ว่า
บุญหรือมาจากวัดไหนเนี่ย ดวงคุณได้ฉายไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย มึงเอากูทุกสำนักเลยนะเย็กแค่เย็กเป็กจกเป็ดแต่ตะเรียจิงคโปร์สเรบัตตีเหี้ยกูไปไอ้สัส
ไม่น่าโดนยิงตาย
ทุกกระบอกอยู่ที่คุณ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
บึ้ม
ข้างหลังพี่ข้างหลัง ใช่
ตายตาย
โอ้ยชีวิตกูทรมานทรหดจังวะไอ้เหี้ย เกิดเป็นกีนั้นลำบากจังฮะ
วะ
ไอ้ตี้นี้มันครบตี้เลยเดี๋ยว
เออ